หลักนี้หลักวิชาศาสตร์อะไรไหมที่ที่ที่ไป ให้ ออกสื่อว่าเราอยู่ระดับวิบวย
การเลือกตั้งพัทยาสามารถรักษาฐานได้ตอนนี้ยากแล้วนะครับที่จะมีการเลือกตั้งกรุงเทพนั่นหมายความว่าจะมีการเลือกตั้งกรุงเทพในเร็ววันในวันนี้ไหมถ้าควรจะเกิดขึ้นไม่ควรมี นะครับควรจะเลื่อนออกไปนะครับจนกว่าจะมีการเลือกตั้ง นะสสแล้วเสร็จในเดือนมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเกมนี้เป็นตัวชี้ขาดเป็นตัวชี้วัดว่ารัฐบาลควรจะไปต่อหรือพอแค่นี้ตอนนี้คงชัดเจนนะครับว่าการพ่ายแพ้ครั้งนี้เสียเสียงไปเพียงหนึ่งเสียงแต่บ่งชี้ถึงเสถียรภาพของรัฐบาลนะครับในวันนี้และในอนาคตหากพลาดเกมนี้ครับก็จะส่ง สวัสดีครับพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะฮะที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะฮะรับชมจากนอกในประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจประเด็นที่น่าสนใจคงเกี่ยวข้องกับ การเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครนะครับซึ่งแน่นอนฮะมีการ ตั้งคำถามจากคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะครับแล้วก็ในสภาว่าเมื่อไหร่จะมีการเลือกตั้ง ผู้ว่ากรุงเทพมหานคร ตอนนี้ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
เราอยู่ระดับบวยๆตลอดมีอะไรที่ จงใจให้ออกโอออกมาอย่างนั้นหรือไม่ สื่อจงใจยังไงหรือไม่ เรามาในพื้นที่กับเราหรือไม่ถามประชาชนจริงหรือไม่ ก็จะถามนักวิชาการกับถามสื่อมีหลักวิชาการไหม นะหลักมีหลักวิชาศาสตร์อะไรไหมที่ที่ที่ไป ให้ ออก สื่อว่าเราอยู่ระดับวิบวยนะ ประการแรกเลยนะประการที่สอง ก็มี ก็ต้องมาคิดบัญชีกันนะครับว่าใครทำผิดอะไรบ้างนะสำหรับผมนะ สำหรับคุณหลีก็ผมเข้าไปทำงานในสภาก็มี เรื่องของอภิปรายไม่ไว้วางใจก็ให้ทำหน้าที่ ดูแล องครักษ์พี่น้องตะวันออกนะแล้วก็สนับสนุน เสียงในสภาให้กับฝ่ายรัฐบาล
คิดว่าโพลเหล่านั้นมีผลต่อคะแนนนิยมเราไหมคะ
คือเขาก็เขาคงเข้าใจแล้วว่าคงขายน้ำปลามั้งพูดทุกวันทุกวันแล้วชวนเชื่อให้ซื้อน้ำปลา แต่จริงๆแล้วคุณก็ต้องมาถามนักวิชาการต้องมาถามประชาชนจริงๆเอาสถิติเก่าๆนะครับความคิดเห็น นั่งเทียนมาออกสื่อเนี่ย ให้พิจารณาด้วยถ้าวันนี้ผมชนะนะให้พิจารณา นะว่าบุคคลที่ออกสื่อเป็นรีเพย์มาดูว่าใครพูดถึงอะไรยังไงนะ นะแล้วออกการจัดรายการมีวัตถุประสงค์แอบแฝงหรือไม่ นะนักวิชาการให้ความเห็นแอบแฝงหรือไม่มีอะไรแรงจูงใจกับนักวิชาการและสื่อ หรือไม่นะครับผมก็ต้องดูนะ
คนที่ คอยพยุงกันมาตลอดเลย โอ้ เป็นตัดก็ได้วะ เป็นตัดก็ได้วะ นี่ เราชนะ ชินเขตท่าทราย มีกองทุนที่เกษตรชนะหมด นี่แหละนี่แหละผลของพวกเรา นี่แหละคนเดินดินอย่างพวกเราเนี่ย คนที่ คอยพยุงกันมาตลอดเลย โอ้ เป็นตัดก็ได้วะ เป็นตัดก็ได้วะ นี่ เราชนะ ชินเขตท่าทราย
ชาลีเราก็ได้หมดเลย
เราเราโอเค เพราะว่าเราเริ่มต้นจากศูนย์ คะแนนในพื้นที่เราศูนย์เราไม่มีมวลชนจัดตั้ง แต่เราก็ได้บทเรียนอยู่เยอะพอสมควรในการที่เราใช้ในการปรับปรุงในการเลือกตั้งครั้งหน้า งั้นณขณะนี้เนี่ยอย่างน้อยต้องขอบคุณพี่น้องประชาชนจากจตุจักรหลักสี่นะที่จากเราศูนย์แล้วเราขึ้นมาขนาดนี้ แล้วเราคิดว่าถ้าเราเปรียบเทียบกับแชมป์เก่าด้วยเราก็ไม่ถึงกับทิ้งขาดจากแชมป์เก่า ถ้าเรามีประสบการณ์มากกว่านี้ในการทำหน้าที่ ความใกล้ชิดประชาชนมีเวลามากกว่านี้ เราเชื่อว่าเรามีโอกาสในการที่จะพัฒนา
ถามคนเป็นผู้สมัครก่อนเลยครับว่าพอใจไหมกับคะแนนตอนนี้ครับ
ก็ขอบคุณก่อนอื่นต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับที่ให้ความไว้วางใจในการ เลือกวันนี้นะครับก็ อยู่ในขั้นที่บอกว่าอย่างที่คุณหมอเรียนนะครับว่ามาจากศูนย์แล้วก็เราก็พยายามเดินเต็มที่ จริงๆนะครับคราวนี้ก็สิ่งที่เกิดขึ้นผมว่าก็เป็นกำลังใจครับไม่ท้อครับก็เดินต่อแน่นอนครับ
ในส่วนกระบวนการ วิเคราะห์เราคงเห็นว่าการเลือกตั้งเขตหลักสี่ นะครับก็คงชัดเจนนะครับว่าในเขตหกซึ่งมีการเลือกตั้งแทนศิระเจนจาคะสสของพลังประชารัฐ ประชารัฐพ่ายแพ้นะครับอยู่ในระดับท้ายๆเลยในขณะที่เพื่อไทยชนะการเลือกตั้งแล้วก็มีการแถลงการอย่างเป็นทางการ นะครับแล้วก็ศิระก็ยอมรับความพ่ายแพ้ไปนะครับในเชิงปรากฏการณ์อันนี้น่าสนใจฮะเพราะว่าผมเคยอธิบาย เชิงสังเคราะห์ไว้แล้วจะส่งผลกระทบ ต่อการเลือกตั้งกรุงเทพมหานครโดยเฉพาะผู้ว่ากรุงเทพมหานครและก็บรรดาสกทั้งหลาย นะครับซึ่งจะเป็นประเด็นสำคัญซึ่งที่ผ่านมาคุณจุรินทร์ ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ตั้งคำถามว่าเมื่อไหร่ จะมีการเลือกตั้งกรุงเทพมหานครจะปีนี้หรือปีหน้า นะครับในขณะที่ทาง สภาผู้แทนราษฎรก็ตั้งคำถามว่าเมื่อไหร่จะจัดให้มีการเลือกตั้งคำตอบวันนี้คงชัดเจนมากขึ้น คำตอบที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับนั่นหมายความว่าทั้งประชาธิปัตย์ นะครับทั้งพลังประชารัฐนะครับถึงแม้ว่าเอาคะแนนรวมกันถึงแม้ว่าไม่มีประชาธิปัตย์แต่เอาประชาธิปัตย์ไปรวมพรรคกล้า ผลที่ออกมาก็คงจะลำบากนะครับนั่นหมายความว่าอย่างที่ผมเรียนไว้การเลือกตั้งกรุงเทพมหานครรัฐบาลต้องมีการคุยกันไม่ว่าจะเป็นประชาธิปัตย์ ไม่ว่าจะเป็นพลังประชารัฐหรือว่าพรรคร่วมรัฐบาลทั้งหมดต้องมีการคุยกันว่าจะส่งใครลงเลือกตั้งสส และจะส่งใครลงเลือกตั้งสก ให้ชัดเจน นะครับถ้าไม่ระบุให้ชัดเจนนั่นหมายความว่าโอกาสที่จะพ่ายแพ้เป็นไปได้สูง ดูคะแนนจากฝั่งเพื่อไทย สองหมื่น กว่านะครับดูคะแนนของฝั่งของ พรรคกล้าดูคะแนนของฝั่ง ก้าวพรรคก้าวไกลนะครับแล้วก็ดูคะแนนในส่วนของไทยภักดีรวมทั้งพลังประชารัฐคงเป็นคำตอบนะ นะครับคงเป็นคำตอบนะครับชัดเจนว่าคะแนนทั้งหมดที่ได้มาและมีการแถลงการยอมรับอย่างเป็นทางการคงบอกให้รู้ว่า ถ้าในกรุงเทพมหานครมีการจัดการเลือกตั้งขึ้นมาถ้า พรรค นะครับเพื่อไทยกับก้าวไกลรวมกันเมื่อไหร่นะครับโอกาสที่จะทำให้ พรรคฝ่ายขวานะครับอย่างฝั่งของรัฐบาลนั้นมีโอกาสพ่ายแพ้สูงยิ่งพรรคประชาธิปัตย์ก็จะส่งลงสมัครเลือกตั้งนะครับในขณะที่พลังประชารัฐก็จะส่งลงคนคนลงขณะสมัครเลือกตั้งคำตอบตอบได้เลย ว่ารัฐบาลจะพ่ายแพ้การเลือกตั้งในกรุงเทพมหานครแน่นอนนั่นจะหมายถึง จะส่งผลทำให้นะครับมีผลกระทบ นะครับในระยะยาวในการเลือกตั้งใหญ่ ที่จะเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองตอนนี้ควรจะทำยังไงล่ะเลือกตั้งกรุงเทพก็ลำบาก นะครับเต็มที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีต้องใจเย็นๆนะต้องรอเวลา นะครับเพราะตอนนี้การเลือกตั้งท้องถิ่นที่มีหลักมาจากยุทธการไวรัสพินาศประชาชนพ้นภัยป้องปรามเยียวยาฟื้นฟูและเข้าสู่กระบวนการเก็บเกี่ยว นะครับเก็บเกี่ยวคือการเลือกตั้งท้องถิ่นนั้น นะครับจะต้องค่อยๆทยอยเลือกและสุดท้ายที่ความจริงมันต้องเริ่มต้นจากกรุงเทพมหานครแต่รัฐบาลตัดสินใจเอากรุงเทพมหานครมาทิ้งท้าย นะครับตอนนี้เหลือพรรคไหนเหลือเขตพื้นที่ไหนบ้างที่ต้องมีการเลือกตั้งมีเขตพื้นที่ของพัทยาหรือเขตปกครองพิเศษพัทยา นะครับซึ่งปัจจุบันใช้คำสั่งของหัวหน้ารสชคสชนะครับทั้งกรุงเทพมหานครในการดำรงตำแหน่ง ของนายกเทศมนตรีและของผู้ว่ากรุงเทพมหานครนะครับในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองจะทำยังไงสถานการณ์แบบนี้นะครับเต็มที่ก็ให้มีการเลือกตั้ง พัทยา นะครับถ้าการเลือกตั้งพัทยาสามารถรักษาฐานได้ตอนนี้ยากแล้วล่ะครับที่จะมีการเลือกตั้งกรุงเทพนั่นหมายความว่าจะมีการเลือกตั้งกรุงเทพในเร็ววันในวันนี้ไหมถ้าควรจะเกิดขึ้นไม่ควรมี นะครับควรจะเลื่อนออกไปนะครับจนกว่าจะมีการเลือกตั้ง นะสสแล้วเสร็จในเดือนมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเกมนี้เป็นตัวชี้ขาดเป็นตัวชี้วัดว่ารัฐบาลควรจะไปต่อหรือพอแค่นี้ตอนนี้คงชัดเจนนะครับว่าการพ่ายแพ้ครั้งนี้เสียเสียงไปเพียงหนึ่งเสียงแต่บ่งชี้ถึงเสถียรภาพของรัฐบาลนะครับในวันนี้และในอนาคตหากพลาดเกมนี้ครับก็จะส่งผลทำให้หมากเกมอื่นๆในกระดานถูกกินทั้งกระดาน นะครับ การเมืองก็เหมือนเดินหมากรุกพลาด
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ